ถือโอกาสเปิดวงไปในโตเลยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่แหละครับผู้นี้เราที่ผมติดตามเป็น FC เพิ่นมาโดยตลอดคันร้องบ่ถือกันจะซอยร้องในเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นเกียรติอย่างสูงนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ผู้ว่าให้เกียรติแสงอรุณบุญยูมาร้องเพลงครูนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับผมก็คิดว่านะครับมีโอกาสเพิ่นมาเล่นแล้วก็ขอเปิดตัวจักหน้อยนะครับพี่น้องบ่ได้หวังเป็นศิลปินดอกแต่หวังให้พี่น้องจำไว้ได้ว่าผู้ว่าพาใหญ่มาอยู่จากหม่องเก่าหม่องเก่าบ่สามารถที่ตั้งเวทีหมอลำได้มาหม่องใหม่นะครับเอาครับบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเริ่มเลยครับท่านอาจารย์ดนตรีครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยแฟนเพลงแฟนคลับสุขุสุขคนนะคะ
เพิ่นเคยลองแต่กับพี่ไหมไทยเนาะบานลองมาลองกับพี่ไหมทองพี่ไหมทองพี่ไหมทองเห็นว่าเสือสีทองนี่ตัดมาใส่งานนี่โดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะ
30,000นี่พี่น้องเสือตัวนี้ครับตัด 2,500 ครับ ลงทุนบ่พี่น้องว่า
แล้วไปเนาะค่ะอาจารย์นักดนตรีนะคะ รู้สึกเขินๆจังไหนพวกนี้
<laughs> โอ้คือกันเนาะครับจังสีแหละครับไม่นี่ครับ ขนาดผู้ว่าว่าหนามึนเติบแล้วนะครับผู้ว่าก็ยังเขินๆอยู่ด้วยพี่น้อง บ่ต้องเขินพอไฟซองตาเดียวบ่เห็นพี่น้องดอกพุ่งหัวไปเป็นไป <laughs> เมื่อนี้ท่านสฤษดิ์วิทูลนะครับท่านอดีตผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีก็มาแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเขต10ท่านสมศักดิ์บุญประชมแล้วก็มาครับในอำเภอมาทุกอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนราชการไม่กำลังใจครับ
ขอให้อาจารย์นักดนตรีมันเตรียมพร้อมจักหน่อยนะคะ
น้องออนอยู่เสียงอีสานก็ถือว่าเริ่มแรกเลยเนาะ
แมนค่ะ
ครับ
กะอยู่น้ำเสียงอีสานนี่กะรู้สึกว่าแบบอบอุ่นนะคะ
นี่ครับนางเอกเขาเรียกว่านางสินครับเวลาป้อนนะครับสินเพิ่นสิครับเพิ่นป้อน ถ้าเบิ้งเด้อครับมือนี้ลีลาที่คือเก่าบ่นะครับสมัยป้อนไก่ไหมไทยนี่คือสุดยอดแต่บัดมาซองไก่ไหมทองมันสิเป็นจังไดย่ำลองไก่ไหมทอง
ก็บ่เคยร้องจักเทื่อเนาะป้าได้ร้องเพลงกับผู้ว่าพุ่นแหม
ให้ถามแน่ถอนแม่คำกำสอนจะเกิดปีหยัง
ธุระปะปังเอียงกันนอคือมาสอถาม
ก็พี่นี่เนาะเป็นยอดหมอดูต้นองราม
อ๋อนึกว่าเป็นหมอคำแถวนารือคือหมอดูดวง
พูดถึงโงเฮงน้องเก่งขนาดเด็ดขาดเด้อ
เหตุผลยังเยอะก็จึงเสนอหน้ามาตรวจดวง
ก็พี่นี่เนาะ ดูเนื้อคู่แฟนควงให้อยากทราบวันเดือนปีพุ่มพวง
น้องเกิดเดือน7ปีจอวันจันทร์
อ๋อคนเดือนเจ็ดต ฟ้าปัจจันปีจออนาคตคงมีแฟนหล่อรูปหล่อพอรวยแถวด้วยปากหวาน
ถ้าจริงแล้วเนาะจะติดหมอสัก3,000
เงินทองหมอบ่ต้องการ
ขันจังสันหมออยากได้ยัง
อยากเผยแก่นแขนเรื่องแฟนเกี่ยวของคู่ของจอขวัญ
อยากทราบเหมือนกันว่าเขานั้นมีงานทำหรือยัง
ถ้าหมอบอกแล้วน้องคงจะอึกแน่เลยนวลนาง
บอกมาเลยนะว่าทำงานยัง
เนื้อคู่ของนางอาชีพหมอดู
โอดสาสู่มาหาหมอถูกข้อจะพูดทันทีภาษาราศีก็อยากหูแก่นแก่นว่าแฟนหลายอยู่ใส่ซ้ำปัดถ่ายก็ได้พบคุณหมอย้อนกลับมาเล่าปากพันหันเว้าหมอดูคือเจ้าหมอดูละหมอเดาคือเจ้าทั้งรู้ทั้งเดาและทั้งเบาเลยเปื่อยเบากับสาวที่ออกเล่าอยู่เลยที่ออกเล่าอยู่เรื่อยและเดือยเจ้านั่นจังแม่นคม
หากไอ้แค่จังจอแจกับเจ้า
คุยกับหมอลายเจ้า แล้วเหงาเด
เบิ้งพี่น้องครับสมญานามกินครับครับ แก่นเรื่องแฟนเกี่ยวของคู่ของจอขวัญ
อยากทราบเหมือนกันว่าเขานั้นมีงานทำหรือยัง
ถ้าหมอบอกแล้วน้องคงสะอึกแน่เลยนวลนาง
บอกมาเลยนะว่าทำงานยัง
เนื้อคู่ของนางอาชีพหมอดู
โอดซาสู่มาหาหมอดูข้ออยากหูทันทีภาษาราศีก็อยากหูแก่นแก่นว่าแฟนลายอยู่ใส่ซ้ำปัดถ่ายก็ได้พบคุณหมอย้อนกลับมาเล่าปากพันหันเรา มาดูคือเจ้ามาดูละหมอเดาคือเจ้าทั้งดูทั้งเดาและทั้งเบาเลยเปื่อยเบากับสาวที่ออกเล่าอยู่เลยที่ออกเล่าอยู่เรื่อยละเดือยเจ้านั่นยังเป็นคมเบื่อคารมเจ้าสู่ใกล้แก่ คุยกับหมอลายเจ้า แล้วเหงาหัวใจ
อย่าเฝ้าเง่าครับอย่าเฝ้าเง่าหมอดูยังสิดูต่อไปอยู่ครับ
ขอบคุณ